ไหนลองบอกสิเราจะยกย่องพระพุทธศาสนาในด้านไหนในเวลานี้ในความภาคภูมิใจของเราเราสามารถพูดถึงด้วยความภาคภูมิใจ หลายคนบอกโอ้ยังสวดมนต์ไหว้พระอย่างดีอยู่พระอาจารย์ยังให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์อย่างดีอยู่พระอาจารย์ยังให้ทำกฐินยังทำผ้าป่ายังสร้างวิหารยังสร้างนั้นยังช่วยวัดช่วยอะไรทุกอย่างอยู่พระอาจารย์ยังทำอยู่แต่ทำไมศาสนาเป็นอย่างนี้ทั้งที่เราก็ยังทำอยู่ทำไมมันไม่ได้ดีขึ้นเอาเราบอกว่าสอนให้ดับทุกข์แล้วทุกวันนี้เป็นไงคนไทยเนี่ยทุกข์กันไหม สถิติการฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้นเอาไหนพุทธศาสนาสอนให้ดับทุกข์ สถิติความเป็นซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นสถิติของผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มมากขึ้นสถิติของบุคคลผู้ไม่นับถือพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้น สถิติของพระภิกษุที่บวชเข้ามาในแต่ละปีแต่ละปีลดลงทุกปีสมัยพระอาจารย์บวช 400,000 รูปปัจจุบันเนี่ย 200,000 ถึงหรือเปล่าไม่รู้ในระยะพรรษาก็พอมีเกณฑ์กันเข้ามาบวชแต่ออกพรรษาแล้วก็ไปใครไปมันแล้วไม่ได้ออกไปด้วยศรัทธาเพิ่มนะออกไปด้วยศรัทธาลดสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดก็คือพระน้อยลงแต่วัดเพิ่มขึ้นวัดเพิ่มคือวัดอะไรวัดร้างเพิ่มขึ้น วัดใหม่ก็เพิ่มนะแต่วัดร้างก็เพิ่ม แล้วพุทธศาสนาอยู่อันดับที่5ของโลกแต่ก่อนอยู่อันดับที่2ทั้งที่พวกเราก็ไม่ได้ละเลยกิจศาสนาที่พวกเราให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะ ยังจะยืนมองดูความเสื่อมอย่างนี้ไปต่อหน้าต่อตาได้นะ คือเราต้องการบอกสัจธรรม แล้วก็ยกอริยสัจสี่คืออริยสัจธรรมเนี่ย มาเป็นสาระแก่นสารพระองค์บอกว่าพุทธสาวกพึงประพฤติตนเป็นประดุจดังบุคคลผู้แสวงหาแก่น มองไปที่แก่น ต้นไม้ที่ไม่มีแก่นคือต้นไม้มีแต่โพรงเรารักษาเปลือกหรือสิ่งที่อยู่นอกเปลือกจนละเลยแก่นแก่นสูญหายต้นไม้มันมีโพรงมันจะอยู่ได้นานไหมล่ะไม่นานเดี๋ยวก็โค่นล้ม และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะโค่นไปต่อหน้าต่อตาพวกเราที่กำลังเห็นความเปลี่ยนแปลงและเห็นความเสื่อมและเห็นความวิกฤต อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเราอย่างนี้ แล้วพวกเราก็ยืนมองดู ความเสื่อมต่อหน้าต่อตาเราได้ยังไงครับ สิ่งบางสิ่งพระอาจารย์สอนอาจจะผิดพลาดก็ได้ เราต้องวิเคราะห์ให้ดีถ้ามันจะไม่ผิดมีทางเดียวคือพิสูจน์มันจะไม่ผิด พิสูจน์โดยการปฏิบัติ